สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเกม Unravel 2 ใน part ที่ 3 ครับ มึงมาใกล้ไมค์ทำไม
อ้าว
ผมพยายามเปลี่ยนสีให้มันเป็นตามเนื้อเรื่องอ่ะมันจะได้แบบรู้สึกว่า
อืม
พวกเรามันเหมือนแบบเหมือนในหน้าปกหน่อยอ่ะเพราะว่ามันจะได้แบบไม่งงไงว่าเราเป็นตัวสีอะไรตรงหน้าปกใน part ที่แล้วอ่ะมันมีรูอยู่ที่หนึ่งที่พวกเรายังไม่เคยไปอ่ะผมว่าเราจะลองไปสำรวจหน่อยว่ามันมีอะไร ไป เราปรับเป็นชั้น2เราปรับเป็นชั้น1อ่ะ รูตรงนี้คือรูเนี่ยมันเปิด part ที่แล้วเราจะไปลองไปสำรวจว่ามันมีอะไรฮะ โอเค
ซึม
ซึมไปซึมไปนะ เฮ้ยข้างในไม่มีแกน warp อีกแล้วนี่นั่นด่าน3ไหมวะ
วันนี้ ไม่ไป
ไปนี่
ไปด้วย
เอาเป็น challenge เอาเหมือน อ๋อ
เฮ้ย นอนผู้หญิงว่ะ
แบบแก้ปริศนาประลองปัญญาน่าจะอ่ะ เดาอันนี้ก่อนอ่ะไปแบบ ไปเหมือนน่าจะเหมือนอันที่แล้วนู่นอ่ะอย่าเพิ่งอยู่นู้นอยู่ที่เดิมก่อนอยู่ที่เดิมก่อน อยู่ที่เดิมก่อน
ฮึบ
โอเคช้าๆเดี๋ยวทำไปด้านนู้น โคตร easy ว่ะ ไปนึง ไปด้านนู้น ได้ปะ
ได้
ไปด้านนู้นเถอะเฮ้ยไม่เดี๋ยวชนเดี๋ยวชน เอ้ยตรงนั้นมันมีสีชมพูเอ้ยมันมีเพื่อนด้วยเนี่ยเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
มึงดึงกูดิ
เอ้ย
แล้วพี่หลังจากนั้นเราไปไหนต่อวะกูอยากรู้
มาทำไมอะ
อ๋อพี่พอรู้แล้วทำไง
อ๋อรู้แล้ว
เราต้องพาตรงเนี้ย เอามึงเห็นรูนั้นปะ
อ่ะฮะ
เราต้องแบบเด้งตรงนี้ใช่ปะป๊อปป๊อปเงี้ยแล้วค่อยไปอยู่ด้านนู้นให้ได้ แล้วมึงจะต้องไปอยู่ด้านนู้น
รูไหนเนี่ย
มึงต้องทำอย่างเงี้ยเห็นปะตรงเนี้ย
อ่างั้นผมเป็นคนทันนะพี่ไปกระโดดดีกว่า
ลองดูเดี๋ยวพี่ลองดู ปุ๊บปุ๊บนี้ก่อน
ผมต้องเขียนไปนู่นใช่ปะ
มึงเขียนไปนู่นก่อนไปนู่น ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเดี๋ยวไปมึงอยู่อย่างงี้
อ่าฮะ
มึงไปดึงกูมา
อ๋อ
ไปดึงคนเดียวขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป
ขึ้นแล้ว ไปต่อ
โอเคเข้าใจแล้วพี่ไปทางซ้าย
เขียนให้หน่อยครับ
ไม่มึงโดดลงทางซ้ายเลย
โดดลงเลยเหรอ่ะ
ลงไปเลยโดดลงไปเลย
แมว
ลงไปเลยแล้วดึงพี่ขึ้นไป
พี่อะต้องดึงขึ้นมา
ไม่มึงอะดึงกูขึ้นไป
ฮะ
มึงอะดึงกูขึ้นไป
พี่ต้อง
ใช่มึงดึงกูขึ้นไป
พี่ต้องขึ้นเองสิ
นั่นแหละดัน ไม่มึงดึงกูขึ้นไปเหมือนเดิมดึงขึ้นไปเหมือนเดิม ดัน นี่จีเนียนไหมเอ้ย ปล่อย ตอนนี้ปล่อย ไม่ถึงปล่อยได้นะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
โอเคนี่ไงได้เพื่อนแล้วแล้วก็ดึงมา
เอา
มึงดันไปได้นู่นโอเคแล้วก็ลอดรูอะ
อ่า เฮ้ย เฮ้ย
นั่นมันนึง หาวิธี
อ๋อคือมันต้องคือไปสองคนเหรอ
มันน่าจะต้องสองคนนะ ยากชิบหายแค่ challenge แรก คุณเล่นด่านเดียว
เอา
เดี๋ยวพี่ลองมาทางนี้ก่อน อ๋อนี่ไงพี่ดันได้ด้วยเข้าใจละ มึงต้องดันออกขวาก่อนดิ
ออกขวาใช่ไหม
มึง ดันออกขวาก่อนดิ
โอเค
ดันออกขวาเป็นไง โอเคนั่นคือไปทางนี้ วิธีก็คือต้องเอาให้มึงขึ้นมาให้ได้เอาลองขึ้นดิ มันจะติดได้มึง เฮ้ยอันนี้ไงพี่ดัน นี่ไง
เออ
แล้วมึงขึ้นมาเลย สุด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 ขึ้นมามาทางพี่ขึ้นมาทางพี่ ขึ้นมาขึ้นมาเราเดินไปหามัน
สวัสดีครับ
เ
เป็นน้องผู้หญิงว่ะ
ฮ้ยได้เพื่อนใหม่ เป็นไง
อ๋อเป็นหัวเหรอ
เฮ้ยเอาว่า เราได้น้องชมพูเฮ้ยนี่มันศึกสามเศร้าเอาแต่มันชอบกูมากกว่าไงเฮ้ย กูได้สองมือไงหลักๆกูได้สองมือไง
มันเดินตามผมก่อนไงผมเป็นผู้นำ
เฮ้ยหลักๆมันได้สองมือไง
อ๋อ อ่ะเอาตามบายเลย
เอ้ยเอาว่ะ เอสคูเลอร์ ไม่เราเอาตามเนื้อเรื่องอ๋อคืออ๋อเราสามารถเปลี่ยนหัวได้เป็นหัวน้องชมพูแทน
พี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่เรามีเพื่อนตรงนี้แล้วดูดิมันเก๊กอะ
หัวมันกันเลยเห็นไหมแฟนกันเห็นไหม
โอเคเดี๋ยวเรา
ที่ผมเห็นทางซ้ายคืออะไรไม่รู้
เอานี่เราจะเล่น challenge วันละคลิปอะ
อันนี้คือ challenge เหรอต่อไปเนี่ย
ใช่ไม่เป็น challenge เหมือนกับเป็นภารกิจแบบว่าอะไรอะ แบบมึงท้าทายอะเป็นการท้าทายว่าเจอแบบ puzzle ยากๆอะไรเงี้ย
โอเคไป
โอเคเราเล่นเนื้อเรื่องต่อไปเราไป chapter 3เราไปเดี๋ยวขอเรียบเรียงเนื้อเรื่องก่อนเนื้อเรื่องครั้งที่แล้วอ่ะก็คือมันมีเด็กผู้หญิงใช่ป่ะมันแบบมันหนีแม่มาเว้ยมึงมานี่มึงเข้ากล้องมามึงเข้ากล้องมาเลย
เข้ากล้อง
มึงเข้ากล้องเลยเว้ยไอ้
โปรดิวเซอร์เข้ากล้อง
เนี้ย เป็นภาค3ก็คือ Unravel 3 คือเราจะเล่น 3 คน
วี
อืม
อันนี้ภาค2ไง
วี
นะ เนื้อเรื่องก็คือว่าน้องได้ไปเจออะไรมา
วี วี
part ที่2ก็คือน้องได้ไปเจอกับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
วี
พยายามหนีออกจากบ้านตามผัวไป
วี ตามผัว
ทะเลาะกับแม่
วี
ระหว่างที่เพราะว่าเหตุผลที่มันหนีเนี่ยเพราะแม่ไม่ติดหนี้เว้ย
อืม
มันก็เลยเลือกที่จะตามผัวผัวอาจจะรวยไง
อืม
เป็นลูกที่ดีปะ
ทิ้ง ไม่ดี
นี่ไง part ที่3เราจะรู้ว่า
ทิ้งแม่
มันการหนีกับมันกับผัวมันจะเป็นยังไงเป็นไงเนื้อเรื่องดีนะคือเนื้อเรื่องดีมากเลย
ฟังแล้วปวดหัวเลย
โอเคครับ Little Frog ครับกบตัวน้อยครับ
ไปครับ เจอกันครับเอา
จบแล้ว
เอา
โปรดิวเซอร์เดี๋ยวโปรดิวเซอร์ดูเนื้อเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าหนุกมากเรื่องนี้ ด้วยการแปลของกูเอง เป็นไง นี่เข้ามา
ไม่
เข้ามา
ไม่
บอกมึงเข้ามา
<laughs>
มึงกลัวอะไร เฮ้ยดูดอกใบหญ้านี่สิ เอาไปเด็กไป เฮ้ย เด็กก็ได้เป็นไง เฮ้ยเฮ้ย
หิ่งห้อยหิ่งห้อย
เฮ้ยนี่ไงไอ้นี่ไงผัวกับผู้หญิงคนนั้น จากนั้นก็เดินไป
ไม่ไป ไม่เอาไม่ไป
ในสวนแห่งนี้
เอาพี่ต้องดึงผมดิทำตามทำตามทำตาม
ใช่ มาถึงก็เจอพัสเซลงงไอ้สัส ตรงนี้
ปีนได้ไหม
เชื่อพี่ตรงนี้มันไกลไป ไอ้กระถางนี่แหละ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เอ้ยเอามึงเจอตรงนั้นได้ปะไรวะ โดดถึงได้ไงวะอ๋อนี่ก่อนนะ เฮ้ย เรานี้น่าจะเหวี่ยงพี่
โอเค โดดอีกหนึ่ง
ขึ้นมึงปีนมา ไป ไป
ชู
โอเคดึงพี่
ไม่ดึง
สัตว์
เอาหยับคาย พี่อมหยับคายว่ะ
โอเค เฮ้ย
โดดไปพี่ผมว่าผมเชื่อมั่นว่าพี่ทำได้
หมายถึงอะไรอ่ะ
กระโดดไปอ่ะเมื่อกี้
จริงเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวตรงนี้มันมีอะไรให้เราเกาะเอ้ยตรงนี้มันเกาะได้อ่ะ
ไม่ได้พี่ต้องมาโหยโยอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมา
โหนี้แล้วก็ดึงอย่างเงี้ยอ่ะลงไป
ได้
ไม่ได้นี่โหเนี่ยสไปเดอร์แมนไป
ไอ้สีขาวๆนั่นคืออะไร
สีขาวนั่นน่ะ
วิญญาณ
อ๋อหิ่งห้อยหิ่งห้อย
หิ่งห้อย
โอ้ยยาว
ดึงกูด้วย
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เมื่อไหร่ดึงกูวะ
เฮ้ย
เอาตก
ดึงกูลง คือมึงเป็นคนยังไงวะคือต้องได้ดึงกูลงด้วย กูก็ผ่านของกูแล้ว
ตกตกตก นี่ต้องดึงพี่อะพี่โหนไป ไปไม่ได้อยู่แล้วคนเดียว
ขอส่งวันนี้แล้วกัน ไอ้โคตรไกลอันนี้ ไป
เอา
ไม่มึงอย่าปล่อยอุบาทเนี่ย <laughs> มึงปล่อยกูตอนสูงสุดเลย ปล่อย มึงรู้จักปล่อยอะไรเงี้ยมึงอย่าปล่อยกวนตีนวะ <laughs> ปล่อยอะไรเงี้ย สวยเฮ้ยลูกหมี
มาพี่ไปผมเขียนให้
ฮะ
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปบนลูกหมีอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยเอาว่าไม่ต้องดูก็เรารู้อ่ะ ก็ว่าไอ้ทรงตัว
ทำตามหิ่งห้อยทำตามหิ่งห้อย
ชึบไป ตามมา ตามมาเฮ้ย ไอหมอนี่อยากดัง
<laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยเนื้อเรื่องก็คือ
ไอ้เสื้อเปียกเลย
หลังจากนั้น อันธพาลคนที่ไล่ไง
เฮ้ย
คนที่มันเป็นโจรคนนั้นน่ะ
อืม
มันก็เลยมาทวงหนี้กับลูกแทน เชย
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยมีกบ
นี่ไงนี่ไง
มีกบด้วย
ก็ใช้กบ
Little Fox เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้ดำๆหนีเร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาต้องหนีอ่ะ
หนี
เฮ้ย
มึงจะสู้เหรอ
เสื้อ
ช่วยด้วย
กระบาด
เฮ้ย
ตึดึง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 
มันตีเราใจมาก
ตึดึง
ช่วยด้วย
ตึดึงตึดึงตึดึง
ช่วยด้วย
ตึดึงตึดึงตึดึง
ช่วยด้วย
ตึดึงตึดึงอ้าว
ไปดิไปดิ
อ้าวเราอยู่บนรวมล่าง
กูขี้เกียจวิ่ง
ได้
เฮ้ยเอาว่ะเรารอดไอ้ดำมาได้แล้ว
จังหวะเพลงดูแล้ว
ไปบินได้ด้วย
เฮ้ยเม่น
เออมีเม่น
ไอ้เม่น
ดูตูดมันดิน่ารัก
ตูดแมวอะไร
ตูดเม่นนี่ ดุกดิกดุกดิก
เฮ้ยเอามา สุดจริง
นี่พี่ต้องโดดตามมันวิ่งอยู่ อ้าว
เฮ้ยเนื้อเรื่องมาอีกแล้ว
เอาวะ
เนื้อเรื่องของเด็กหญิงกับแฟนหนุ่มคนนั้น เฮ้ยไอ้นี่มันโจรทั้งสามนี่
หา
โจรนึกว่า
กำลังเมา
หน่อยหาไม่เจอแล้วไอ้หิ่งห้อยโดนตบ
อ้าวแตกเลย
เฮ้ยหิ่งห้อยแตกเป็นสองฝั่ง ระหว่างมาเวลกับ DC
ไปไงเนาะมีอะไรแบบเข็นมาได้ไหม
นี่ไงเราดูคำใบ้ได้คำใบ้บอกว่าอยู่จำเป็นต้องหาทางให้กับหนึ่ง character ลงไปจาก ไอ้ กลมๆนั้นน่ะ แล้วกลับมาอีกทีโดยปราศจากบาโดยปราศจากลัง
เราต้องหาอะไรมาเออเนี่ย
นี่ไงโดยมันมีลังเนี่ย
พี่ไม่ผมขึ้นไปก่อนนะ
จริง
เข็นมา
อ้าวกูเขียนใช่ไหมตรง
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงจริงกูอ่านผิดแต่ตามจริงบอกว่าโดยใช้ลัง อ๋อหมายว่าให้คนนึงเอาปราศจากลังส่วนอีกคนนึงไม่ต้องเหรอ อ๋อเท่ากับว่า ถ้าพี่อยากจะขึ้นแล้วก็
หนึ่ง
ไม่ได้ใช่ไหม อีกคนนึงต้องปราศจาก
โดดได้อยู่นะ
คนนี้ ตามจริงมันมีวิธีนะ
ยังไง
ไหนลอง ดึงพี่ขึ้นไปดิ ไม่มันลองไปท่านี้ ไปอีกครั้งนึง เอาลงทิ้งตัวลงไปทิ้งตัวลงไป
อ๋อ พี่ขึ้นมา อ๋อพี่ต้องขึ้นก่อนพี่ต้องขึ้นก่อน
ใช่ตามนี้แหละเข้าใจแล้วโอเคไป นี่ไง genius ไหมนี่แล้วก็พี่ก็ดึงพี
ง่าย
โธ่ easy เป็นไงไปดูความ genius ของพี่อะ เอาว่ะพลังหญิงห้อยที่มันทุบไปเมื่อกี้ไปต่อสู้กับเหล่าโจรทำให้ หญิงสาวกับชายหนุ่มหนีออกต่อไปได้
อ๋อสนับสนุนการหนีออกจากบ้านนะครับ
โอเคมาไปไงต่อ
โดดอ๋อมันโดดไม่ได้อยู่แล้วต้องรอพี่มา
โอเค ลุย หลังจากนั้นเด็กหนุ่มกับหญิงสาวที่หนีออกจากบ้าน และโดนพวกโจรไล่ล่า เราก็ยังต้องเสือกต่อไป
เฮ้ยอันนี้มันดึงดังนี่
อันนี้มันดึงดังไงอันนี้เราต้องพันก่อนอย่างแรก
อ้าว
กด B ไม่ใช่เหรอวะพัน
กดอันนี้พี่
กดอะไรวะ
กด X
กด B
กด X B มันเก็บออกโอ้อย่ากด
อ๋อ
V โอเค
เด้งเด้งดึงไป
สุ่ม
เออ ปึ๊บ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ข้างบนข้างบน อะไรอ่ะ
ไอ้ดำๆไง
อ๋อ อ้าว
รู้แล้วไอพีรวมร่างก่อนรวมร่างก่อน
ครับผม โอเคได้
ง่ายกว่าง่ายกว่า
อ้าว พี่ไปเหรอ
ให้กูเหรอ
เอาใครให้พี่ให้ใครไป
เอามึงไปก็ได้มึงไปได้
โอเคโอเค
สักคน อ๋อ คนหนึ่งเดียวกันละ รอ ก่อน
Come on bro มานี่
รอก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะไปแล้วไอ ผี รีบไปไหน
ยังไง ผมกำลังจะผมคิดว่าจะโหนขึ้นไอ้นั่นอะ
นี่เหรอ
โหนขึ้นหลังคา
ไอ้เหี้ยดำๆไม่ได้ดำๆมันจะฆ่าเรา ไอ้ดำๆ เอ๊ะ ขึ้นหลังคาเอือ เรียนมาพี่เองว่ะ
มา ซึบ เออ อันนี้ผมยืนให้ผมยืนให้
เดี๋ยว พี่ว่าเอาชัวร์เอาอย่างนี้ดีกว่า
นี่พี่โหนเลย
โหนไปโหนไป
ไอ้ผมใช่
เอาไป
เออ
กลับมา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 
ฮึบ
รวมร่างรวมร่างรวมร่าง
อารมณ์ละอารมณ์ละ
พี่ทีเดียวพอปะ พี่เซียน
อ้าว อ้าวผมอ่ะ
โอเค คลิปยาวอีกวิน
อ๋อมันต้อง
มันต้องแบบ
อีกคนเหรอ
ไปตองลังก่อน ไปตรงลังก่อน ไปตรงลังอะ
อะไรวะทำไมผมอ่อนอย่างวันนี้
โคตรกระจอกเลยต้องให้พี่ไม่แก้ไขอะ
เฮ้ยจุ๊บ แล้วก็พี่โหนหน่อย โหนไปเอาของข้างบน โอเคผมก็ได้ เดี๋ยว โอเค
อ่ะ
ฮึบ
โอ้โหอย่างเซียน ไป
มาวะเราเริ่มมาละ
แล้วอันนี้เราต้องไปทีละคนเหมือนเดิมต้อง
โอเคใครไปผมก็ได้อะ ซุ่ม มาครับ
เริ่มเซียนแล้วเริ่มเซียนแล้ว
มาว่ะเราเริ่มกลับมาแล้วพี่โอ
จัดไป
ความเก่งกาจของเรากลับมาแล้ว
puzzle นี้ puzzle นี้
เอ้ยไม่เห็นผมขอโทษ <laughs> ผมไม่เห็นผมขอโทษไม่มีควายด้วยพี่ดูข้างหลังดิ เดี๋ยวมันจะมีไอ้ดำๆตรงนี้นะแล้วก็ฟิว
กู
ขึ้นมาขึ้นมา
กู
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา ขึ้นมาพี่ทางพี่ทาง
ช่วยมา
เอ๊ะจอยสั่น
เฮีย
เอามาเอ้ยเอานี่ไงได้ละ
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาเฮียโกงเกมอีกเอ้ยพี่โอ้โหไอ้เชี่ยโหด่านนี้อีดำๆโคตรเยอะโอ้ดูท่าวิ่งกูมันเหมือนหมีจริงๆอ่ะ
เออ
เร็วๆไอพี่
เออพี่ขึ้นมา เอ๊ะมีนกด้วย
เราต้องไปทางนู้น
ทางไหนอะ
ทางภูเขานั่นแหละ ไป
ฟุบ
โอ้โหโคตรเซียน
เออ
สวย
เออเออเอ้ยเอ้ย
ตรงไปตรง
เอาตรงๆเหรอ
แบบมี cutscene cutscene เออ
โอเคโอเคโอเค
นี่อยู่บอกว่าไอ้ชายหนุ่มหญิงสาวนี่มานี่เลย หนี ไอ้เหี้ยแล้วมันจะไปเกมผีได้กันวะเนี่ย หนี
ไม่นะ
ช่วยเดียว จำซ้ายขวาไปเร็ว ไปเลยแล้วมาด้านล่างมาอ๋อด้านล่างเหมือนมี puzzle อยู่ เหมือนต้องทำก้อนหินให้ลง
อ๋อนี่ดันได้โถ อ๋อพี่ลงไปพี่ลงไป
ลงไป
อันนี้ต้องสองคน
ดำดำ ดำมันจะฆ่าเรา ไป
ชิบหายละอ๋อโถ
ลงไปค่อยๆโถ่เอ้ยแหมไม่แน่จริงนี่ว่ะ
เออทำได้แค่นี้เหรอโอ้
โธ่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 
เอารอเลยอ่ะรอเลย
เอ้ยมันเป็นเกมผีแล้วกันวะ
ดำๆนี่คือเป็นผีใช่ไหม
มันเหมือนเป็นผีแล้วตอนนี้กูเหมือนกูไม่ได้เล่นเกม puzzle ละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม มาผมจัดการให้
โอ้โหไอ้เชี่ยอันนี้
ปล่อยทีปล่อยทีปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เราไปข้างล่างมีดำๆด้านล่างกูเห็นแบบ
อ้าวทำไมผมเดินไปไม่ได้
โอ้
อ๋อพี่ต้องมา
แล้วพี่ก็ไปทางรูนั้นแทน
กันนู้น ใช่
ชุบ
พี่ไม่นะ
ชิบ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 ละชิบละชิบละชิบ
เดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋ออะไร
รอก่อน พี่ระวัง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 
เข้าใจแล้วคือพี่ไปก่อนใช่ไหมพี่ดันไม้ขวานี่ก่อนแล้วพี่ดันไม้บนแล้วพี่รีบกลับมาที่เดิมตรงนี้
ครับผม
โอเคไหม
ได้
แล้วก็เพื่อไปดันเพื่อไปนั่ง
แต่ของพี่อ่ะไอพี่เห็นมันจะมีดำๆดำๆตัวบน
นั่นแหละนั่นแหละไม่อยู่ที่ความเร็วก็ได้คือมึงมาเลยก็ได้เว้ยมึงไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ดูมันดักผมเนี่ย
ไป ไป
เออมาว่ะ เราแล้วพี่ไม่ดันไม้เอารอแป๊บกัน
ไปไปไป มึงเห็นมึงไม่เห็นอะอะไรตามตูด
ผมถึงบอกไงว่าพี่หลักรอผมตรงนั้นก็พอแล้ว
ไป
ฮึบฮึบ
โอเคแค่นั้นแหละ
มา ผมดึงเชือก
แค่นั้นดึงเชือกมา easy โอ้โห ทำให้เราหวาดกลัวนี่เกมผีชัดเลย เฮ้ย
มีลังกาโดดด้วย
เฮ้ย โคตร โหดเฮ้ยไอ้เพื่อน เฮ้ยเอาว่ะไอ้ผีเสื้อ เอ๊ะเราค่อยๆไปวะ <laughs> เลยดำๆมันน่ากลัว
ไอ้ห่วงผมนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวพี่นึง
เฮ้ยเอาว่ะ
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ นี่ไงคราวที่แล้วเราใส่เสื้อขาวน้ำเงินตอนนี้เป็นแดงน้ำเงินละ อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้า ไก่จิก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้เราหนีเหรอนี่คือเพิ่งรู้ว่าเรานอกจากหนีไอ้ดำๆต้องหนีไก่กันเนี่ย
โอ้ไก่มาไก่มา
เราต้องหนีไก่ด้วยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดู โยม
เดี๋ยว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 ทำไมกูต้องหนีไก่วะกูไม่เข้าใจอันนี้
โยม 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 เออมันไม่ถึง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 
พี่ไปแล้วพี่ไปเร็วมากพี่ไปเร็วมากพี่หวาดกลัวพี่หวาดกลัวมัน พี่หวาดกลัวมัน พี่เร็วพี่เร็วมากพี่ลืมดูเอาไอ้ไก่มาอีกไอ้เวนไอ้เวน
ผมระวังให้
ไอ้กิ่งน้อยใบหญ้ามันดักเราเว้ย ไอ้ใบหญ้ามันดักทางเรา
ใช่
อันนี้ไปง่ายๆก่อน
อ๋อผมรู้แล้วพี่ดักไว้พี่ดักไว้ นี่ไงมันพี่เห็นรู้อ้า
อ๋อเห็นแล้วเราต้องไปด้านล่าง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เพราะนั้น
ผมต้องไปเปิดออกอ่ะ
โอเคงั้นพี่แล้วพี่รอตีน
เออ
โอเค
มันมองพี่ขึ้นไปก่อนมันให้มันหันมาหาพี่ก่อนมันมองผมอยู่อ่ะ
มันมองพี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
โอเค
ไป
เออ
แล้วก็อ๋อพี่
แล้วโดด อ๋อนี่ไงนี่ไงผมต้องไปเปิดหญ้าให้พี่
เดินไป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  เดินไป
มาหนีเลย
แล้วพี่อ่ะ
เรื่องของพี่
<laughs>
<laughs> ยาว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 
แล้วมึงต้องไปเปิดหญ้าไงเพื่อให้กู แล้วเปิดหญ้าไงวะ
ได้แค่เนี้ยพี่ขึ้นไปก่อน สุดแล้ว พี่เอาพี่ไปแอบอีกาก่อนไหม เฮ้ยมันมองผมอยู่นี่ไงพี่ไปเลยพี่ไปเลย
อ๋อเออจริงด้วย วายเอ้ยเป็นแค่
โดดข้ามโดดข้ามเป็นแค่ไก่โง่ๆ
ไก่
โดด
เอ้ยเด้อ เดี๋ยวกูก็ตาย
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เฮ้ย เกมนี้มันหนีดำๆปะไก่โต้ง
<laughs> ปะไก่โจ
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
เราจะรวมร่างไหม
โอ้
มันกัดโหดจังวะ ไป
ใครวะพี่วะ ซอมบี้อ่ะ ค่อยๆไป
เฮ้ย
ไม่ต้องรีบก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆดูค่อยๆดูโอเคอันนี้
เอ้ย อันนี้เราโหนใช่ไหม
โหนอันนี้โหนไป
เอานะ
พี่ไปนะ
โอเคได้ผมจำให้
พอใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ลงล่างลงไปอ้าวกูบอกให้ใจเย็นไปเร็วชิบหาย
ไง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แค่นั้นแหละเราเล่นใจเย็นก็ได้ <laughs> โอเคด้านนู้นโดด ทางนู้นเหวี่ยงไป ลงไป ลงไปอีก ไปด้านนู้น อ่ะพอยัง
พอแล้วพอแล้ว
ดึงพี่ดึงพี่ดึงพี่เดิน
เออมาว่ะ โอ้ผมรอดแล้วปะ เฮ้ย
เอาเชี่ย เดี๋ยว คราวนี้มึงและคราวนี้มึงและเอาที่กูอีกใจเย็นใจเย็นนะ
นี่
ยืนมันขอนไม้ได้เอาไปกูไปนะ
ไปเลย
โอเค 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 โอเคแค่นี้ก็จบแล้วนี่หว่า เอ้า เชี่ยไอ้เชี่ย
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนี่วะ
โคตรสุดโคตรสุด
ไอ้เกมหนีไก่
อ้าวอ๋อ
puzzle ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆคิด ตอนแรกมันไม่เห็นเราใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยลองโดดดิ
มึงต้องตายในการคิดอ่ะ คิดก่อนคิดก่อนค่อยๆคิดโอเคไปออกรูนั้นไป ไปล่อไก่ โอเคพี่ไปรูนี้ ไป หลังจากนั้น ไปเรื่องมานั่งใจเย็นใจเย็นดูก่อนตรงนี้มันโหนได้เพราะฉะนั้น ถ้ามึงมาก่อนแล้วพี่โหนโอเคมึงกลับมาเลยมึงกลับมาเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็โหนเนี่ย ไป สวย ค่อยๆคิดค่อยๆคิดใจเย็นใจเย็นเกมเดี๋ยว puzzle อะไรเดี๋ยว โอ้ย
โอ้ตายแล้วเหรอไก่ อ๋อยังอีกเหรอ
ไอเวน เฮ้ย
ไม่โดนว่ะ เฮ้ย ต้องเก็บป่ะพี่อันซ้ายอะ
เอาไหมมันบอกนี่ไงพวกเราต้องเอานะ
หนีเร็ว
มันบอกว่าอย่าไปเอา เชี่ย
ทำเป็นจะมางับโดดมาโถ cutscene ใครๆก็รู้
กูไม่รู้
อ้าว <laughs>
เอ้า จบ part 3
อย่างรวดเร็ว
แต่ไอ้ไก่เนี่ยมึงทำให้กูช้าเนี่ยไอ้ไก่เนี่ย โอ้โหมึงยังเล้าอีกกับเพลง จงไป เหล่านุภาพ ไม่เป็นไรเนี่ย
เพลงมันเร้าไงพี่แบบ
โอ้ว่ะ
เฮ้ยด่านใหม่
มันหนีไก่ชัดไอ้ part นี้ เพิ่งเคยรู้ว่าไก่น่ากลัวก็วันเนี้ย ชื่อไก่โคตรน่ากลัวเลย
จงจำไว้พี่สุภาษิตที่เขาว่าไว้พี่อย่าหันหลังให้ไก่
จริง อะไรกับมึงวะ
อ้าว
ไก่แม่งโคตรน่ากลัวเลยนะ part นี้
ไม่มีข้างบนด้วย
โอเคครับก็
อ๋อเป็นหน้าต่าง
จบไปใน Unravel 2 ใน part ที่ 3 ครับ ค่อนข้างสั้นครับ แต่หนีไก่นี่ค่อนข้างยาวเลยครับ วันนี้พวกเราสองคนขอร้อง
ขอร้องไปก่อนนะผม ใช่ไหม
ขอร้องอยากแคสต่อ
ปิดคลิปเถอะ
อ้าว